ให้กับโครงการศูนย์สุขภาพนานาชาติอันดามันค่ะแล้วก็อันนี้นอกจากจะเป็นการผลิตบุคลากรทางการแพทย์ด้านทั้งแพทย์พยาบาลทันตแพทย์เภสัชเทคนิคการแพทย์แพทย์ทางเลือกนะคะรวมถึงก็จะเป็น
อืม
พื้นที่เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวที่มีศักยภาพสูงมารับการรักษาพยาบาลในประเทศไทยด้วยอะค่ะ
อันนี้กระทรวงอวป่ะหรือกระทรวงอะไรฮะ
กระทรวงอวค่ะเพราะว่าจะเป็นการทำงานของ
อ๋อ
มหาวิทยาลัยที่เขาผลิตบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็
อืม
เป็นตัวศูนย์เองเนี่ย
ครับ
จะให้บริการทางการแพทย์เฉพาะทางนะคะขนาด300เตียง แล้วก็บริการผู้ป่วยโรคซับซ้อนของคนไทยปีหนึ่งเนี่ยได้ประมาณ 12,500 คนค่ะแล้วก็เปิดรับผู้ป่วยนอกด้วยนะคะคาดว่าจะรับได้ 300,000 คนต่อปีค่ะ
พื้นที่หลักที่ไหนฮะ
รวมถึง ที่ เขาน่าจะเป็นที่ภูเก็ตนะคะ
ภูเก็ตอ๋อ
ค่ะ แล้วอันนี้ อยู่ที่ภูเก็ตค่ะอยู่ใช่แล้วอยู่ที่ภูเก็ตแล้วก็เป็นโครงการ5ปีค่ะจะเริ่ม ก่อสร้างดำเนินการต่างๆที่เกี่ยวข้องตั้งแต่ปี66ถึง70ค่ะ
อ๋อโอ้โหนี่ลงทุนเยอะเหมือนกันนะนี่โอเคเลย
ใช่ค่ะแล้วก็มันจะมีรายละเอียดเช่นตั้งเป้าให้เป็นศูนย์ทันตกรรมที่ทันสมัยแห่งแรกในภาคใต้ด้วยนะคะ
อืมครับ ครับครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นเรียกว่าสอดรับกับไอ้ medical hub แล้วก็ศูนย์สุขภาพเพราะว่าเราไม่ได้ดันแค่ภูเก็ตอย่างเดียวนะคะในเรื่องของการ
ฮะ
ส่งเสริม การเรื่องสุขภาพแล้วก็การท่องเที่ยวด้วยเนี่ยจะเน้นไปทั้งอันดามันทั้งกลุ่มกระบี่พังงาด้วยค่ะ
อ๋อครับครับ
ค่ะ
เรื่องอื่นครับ
อีก เรื่องอีกอันนึงก็เป็นการขยาย การให้บริการประปานะคะไปยังพื้นที่ทั่วประเทศเลยเป็นโครงการของการประปาส่วนภูมิภาคนะคะที่วันนี้ขออนุมัติโครงการมูลค่า 6,077 ล้านค่ะก็กระทรวงมหาดไทยก็เสนอมานะคะอันนี้ก็เป็น19
ครับ
โครงการที่จะ ดำเนินการในเรื่องของการก่อสร้างปรับปรุงขยายและการให้บริการจัดการการลดน้ำเสียนะคะรวมถึงการกระจายน้ำไปยังบ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่ยังเข้าไม่ถึงน้ำประปา
ครับ
นี้ถ้าในระยะยาวโครงการนี้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะสามารถบริการให้กับพี่น้องประชาชนได้เพิ่มอีก 100,000 กว่าคนนะคะแล้วก็จะเพียงพอต่อความต้องการในระยะยาวในช่วง10
ครับ
ปีข้างหน้าด้วยค่ะ
อืม
อืม
ครับ เชิญครับ
ก็อีกเรื่องนึงต่อเรื่องต่างประเทศแล้วกันนะวันนี้ไม่ได้มีโครงการใหญ่ๆค่ะก็เป็นความร่วมมือของไทยกับสิงคโปร์นะคะที่จะผลักดันความร่วมมือทางเศรษฐกิจซึ่งที่ผ่านมาก็มีความร่วมมือกัน
ค่ะ
มาอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีการประชุมที่เรียกว่า กรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจไทยสิงคโปร์ชื่อสั้นๆว่าสเตียเนี่ยนะคะ6ครั้งก็จัดมาแล้วแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการจัดขึ้นโดยประเทศไทยเป็นเจ้าภาพโดยกระทรวงพาณิชย์ทีนี้ก็จะเน้นใน เรื่องของการเกษตรเป็นสำคัญนะคะขจัดการ
ค่ะ
ปัญหาอุปสรรคต่างๆซึ่งคิดว่าในเรื่องการเกษตรเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้น่าจะช่วยโปรโมทสินค้าในเรื่องของปศุสัตว์ของประเทศไทยได้มากเลยนะคะและก็แน่นอนเรื่องของสตาร์ทอัพที่อยากจะเชิญชวนให้นักลงทุนสิงคโปร์เนี่ยมาลงทุนในสตาร์ทอัพประเทศไทยรวมถึงโครงการต่างๆในพื้นที่
อืม
EEC ด้วยค่ะแล้วก็ยังรวมไปถึงด้านการบินนะคะธุรกิจการบินอันนี้ก็จะคุยกันในรายละเอียดแล้วก็เรื่องทรัพย์สินทางปัญญาค่ะที่จะผลักดันในเรื่องการคุ้มครองของประเทศไทยให้มากขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้สิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่ประเทศไทย ส่งออกสินค้าไปเป็นอันดับ4ของอาเซียนนะคะแล้วก็เป็นอันดับ8ของโลกก็คือเป็นตลาดที่ใหญ่ทีเดียวเห็นว่าเป็นประเทศเล็กๆอย่างนั้นนะคะแต่ว่าก็เป็นประเทศคู่ค้าที่มีความสำคัญกับไทยมากเลยอะค่ะ
อืม